เบเรต้าผู้พิทักษ์ของจอมมารลามิลิสหนึ่งในสามจอมมารที่เก่าแก่ที่สุด ผู้พิทักษ์ของเธอนั้นเป็นใคร เรามาดูกันครับ สวัสดีเพื่อนแฟนเมฟแฟน GartoonNew ทุกคนกันด้วยนะครับ ในวันนี้ก็อยู่กับผมเต้ยคนเดิมเพิ่มเติมที่ GartoonNew อีกเช่นเคย ในวันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงเบเรต้าครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าเบเรต้าเป็นตัวละครที่ปรากฏออกมาในซีซั่นหนึ่งของอนิเมะเกิดใหม่ทั้งทีก็กลายเป็นสลามเป็นสละเนี่ยตอนหนึ่งนะครับ ต้องบอกว่าตอนเดียวจริงๆนะครับ แล้วก็มีบทไม่มีบทพูดด้วย คือปรากฏตัวออกมาแบบตอนเดียวเน้นๆเลยประมาณสัก นาทีหนึ่งได้มั้งครับ ก็ในวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเขาคนนี้กันถ้าใครอยากดูนะครับ ก็ไปดูตอนที่ ยี่สิบสาม นะครับของซีซั่นหนึ่งเนาะโอเคครับ พอเรามาพูดถึงตรงนี้แล้วใช่ไหมครับ ผมจะมาพูดอะไรในวันนี้นั่นเอง ในวันนี้นะครับผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับเบเรต้านี่แหละครับเบเรต้านะครับไม่ค่อยมีบทสักเท่าไหร่นะครับในซีซั่นหนึ่งทั้งที่ในนิยายเนี่ยเขามีบทพูดค่อนข้างจะเยอะเลย แนวนี้นะครับผมก็จะมาทำความรู้จัก ไม่ใช่สิต้องบอกว่ามาทำให้เพื่อนๆรู้จักกับตัวละครตัวนี้กันดีกว่า งั้นผมก็ขอเริ่มจากในอนิเมะก่อนเลยนะครับ ในอนิเมะเนี่ยเราจะได้เห็นนะครับว่าเหตุอ่ะมันเกิดจากตรงที่ริมุรุของเรานะครับได้ทำการทำลายโกเลมของรามิลิสทำให้รามิลิสนะครับซึ่งในตอนนี้อยู่ในร่างที่อ่อนแอที่สุดทำให้โกเลมของเธอนะครับที่เป็นเหมือนผู้พิทักษ์ของเธอเนี่ยหายไปแน่นอนนะครับว่าคนที่ทำลายไปอย่างริมุรุนะก็ต้องสร้างโกเลมขึ้นมาใหม่ให้กับรามิลิสโดยแลกกับการที่รามิลิสเนี่ยก็จะช่วยริมุรุเช่นกันใจความในอนิเมะก็จะประมาณนี้ แต่ว่ารามิลิสเนี่ยก็ไปหาเรื่องริมุรุก่อนนะนะ ก็จะโดนทำลายโกเลมนี่ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเลย เมื่อเราเข้าใจที่มาและที่ไปแล้วนะครับ เราก็มาดูเนื้อหาในอนิเมะกันดีกว่าครับว่ามันแตกต่างไม่เหมือนกันอย่างไรบ้าง กับเนื้อหาในนิยายของเล่มสี่ครับ แล้วถ้าใครอยากอ่านตอนนี้นะครับ ผมก็แนะนำเลยครับนิยายเล่มสี่นะครับ บทท้ายๆเลยในอนิเมะนะครับก็ไม่ได้อธิบายนะครับว่าเบเรต้าเนี่ยสร้างมาจากอะไรหรือว่ามีเงื่อนไขในการทำเนี่ยอย่างไรบ้าง งั้นผมขอไล่ทีละจุดเลยนะกันนะครับ อย่างแรกครับเวทมนต์ที่ใช้ในการสร้างนะครับนั่นก็คือเวทมนต์ Create เวทมนต์นี้นะครับจะทำให้เราเนี่ยสามารถสร้างโกเลมขึ้นมาได้ ความแข็งแกร่งนะครับจะขึ้นอยู่กับวัตถุดิบที่ใช้ในการสร้างครับ ซึ่งจะแบ่งออกเป็นสี่ประเภทด้วยกัน เหล็ก หิน ไม้ และดินเหนียวครับเหล็กที่ริมุรุนำมาใช้นั่นก็คือโลหะเวท โลหะเวทในตอนนี้มีความแข็งแรงที่สูงมาก และพอนำมาประกอบเป็นโกเลมแล้ว โกเลมตัวนี้ก็มีความสามารถในการต่อสู้เนี่ยสูงถึง rank A อย่างที่สอง โกเลมตัวนี้ถูกออกแบบมาให้มีข้อต่อเนี่ยที่ค่อนข้างดีมากๆ เนื่องจากว่าริมูรุเนี่ยเป็นคนออกแบบเองด้วยความที่อิจฉาเพื่อนที่ได้ทำการประกอบ figure โชว์ริมูรุหรือก็คือโชว์ตัวเองเนี่ยในอดีตชาติก่อนทำให้ริมูรุนะครับมีความปรารถนานะครับที่อยากจะประกอบ figure เองเหมือนกันนี่นะครับก็เลยเป็นแรงบันดาลใจนะครับทำให้หุ่นตัวนี้มีความละเอียดเนี่ยที่ค่อนข้างสูงทางริมูรุเองนะครับที่มีมหาปราชญ์อยู่กับตัวทางริมูรุเนี่ยก็ทำการให้มหาปราชญ์เนี่ยทำการทำให้ข้อต่อเนี่ยแต่ละส่วนเนี่ยมีความละเอียดหรือก็คือเรียกว่าดีสุดไปเลยทำให้หุ่นตัวนี้นะครับมีการเคลื่อนไหวที่ดีมากๆแทบจะไม่ต้องปรับแต่งอะไรเลยเมื่อจิตวิญญาณหรือปีศาจเข้ามาสิงสู่อย่างที่สามตัวตนที่เข้ามาจุติในร่างโกเลมนี้คือปีศาจที่มีระดับความเก่งถึง Greater Demon ปีศาจชั้นสูงเป็นอสูรตัวเบ้งที่มีความแข็งแกร่งอยู่ที่ระดับ A ลบเลยทีเดียวข้อที่สี่พันธสัญญาปีศาจตนนี้ตกลงกับริมูรุว่าจะรับใช้รามิลิสในฐานะผู้คุมการและจะคอยทำตามคำสั่งอย่างเคร่งครัดโดยมีระยะเวลาเพียงหนึ่งร้อยปีถ้าครบหนึ่งร้อยปีแล้ว Greater Demon ตัวนี้จะได้ร่างกายตัวนี้ไปเลยแบบถาวรแต่ด้วยเจตจำนงของ Greater Demon ตัวนี้ซึ่งประทับใจในตัวของริมูรุพอสิ้นสุดระยะเวลาหนึ่งร้อยปี Greater Demon ตัวนี้ได้ขอให้ริมูรุรับตัวเองซึ่งเป็น Greater Demon เข้ามาเป็นบริวารเท่ากับว่า Greater Demon ตัวนี้รับใช้เจ้านายอยู่สองคนนั่นก็คือรามิลิสในฐานะผู้พิทักษ์และ Greater Demon ตัวนี้ยังจะรับใช้ริมูรุในฐานะผู้สร้างอีกด้วยข้อที่ห้า นามเนื่องจากว่าริมูรุปิ๊งไอเดียขึ้นมาได้โดยการตั้งชื่อริมูรุจึงตั้งชื่อไปว่าเบเรต้าซึ่งนั่นเป็นชื่อปืนที่นิยมใช้กันอย่างแพร่หลายในสากลทั้งในหมู่ประชาชนและตำรวจและทหาร ในการตั้งชื่อในครั้งนี้ริมูรุโดนเอาแก่นเวทไปจำนวน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนทั้งหมดที่มี การตั้งชื่อในครั้งนี้ทำให้โกเลมตัวนี้วิวัฒนาการกลายเป็นอาร์คดอนตุ๊กตาขุนพลมารเบเรต้าเบเรต้าจึงกล่าวคำเคารพอย่างนอบน้อมพร้อมประกาศตนจะรับใช้รามินิสและริมูรุอย่างภักดี หก เหตุการณ์สำคัญที่ทำให้เบเรต้าต้องเลือกเจ้านายคนเดียวเท่านั้น เหตุการณ์ในครั้งนี้จะเกิดขึ้นในตอนงานประชุมเหล่าจอมมารซึ่งในตอนนั้นริมูรุตกที่นั่งลำบากเนื่องจากว่าริมูรุจำเป็นจะต้องสู้กับเคแมนมิลิมและเหล่าบริวารของเคแมนอย่างไนเฮดไนเฮดมีความสามารถในการเรียกบริวารออกมาได้อีกสองตัวนั่นทำให้ลันก้าจะต้องรับมือแบบสามต่อหนึ่งภายหลังไนเฮดตัวนี้ได้รับนามจากริมูรุมีชื่อว่าคุมาระซึ่งจะมาเป็นลูกน้องคนสำคัญของริมูรุในอนาคตทางด้านของริมูรุจะต้องรับมือกับมิลิมที่แกล้งว่าถูกควบคุมอยู่ แต่เพราะว่าถูกแกล้งควบคุมอยู่มิลิมเลยเล่นเอาจริงสักหน่อยทำให้ริมูรุเนี่ยตึงมือเลยเรียกได้ว่าไม่สามารถจะขยับเขยื้อนไปไหนได้เลยเรียกได้ว่าริมูรุคนเดียวเนี่ยรับมือกับมิลิมเนี่ยก็เต็มกลืนแล้วจึงไม่สามารถเข้าไปช่วยลูกน้องของตัวเองได้ ทางด้านของชิออน ต้องรับมือกับเคแมนและบริวารของเคแมนอีกหนึ่งคน ชื่อว่าวีโอลาวีโอลาคือตุ๊กตามารที่เคแมนเนี่ยสร้างขึ้นมาอย่างปราณีต ความแข็งแกร่งของเคแมนนั้นอาจจะไม่สูงเท่าตุ๊กตามารตัวนี้เลย โดยที่ตุ๊กตามารตัวนี้นะครับมีชื่อว่าวีโอลาวีโอลามีความสามารถนะครับในการเอาอาวุธระดับ unique ขึ้นมาใช้ได้อย่างง่ายดายรอบตัวของเธอนั้นมีแต่อาวุธ หอก โล่ เครื่องป้องกัน อาวุธพวกนี้อยู่ระดับ unique ทั้งนั้นเลย เรียกได้ว่าหายากมากๆ พลังการโจมตีนั้นมีทั้งเพลิง อัศนี หิมะ แรงบดขยี้ แรงเสียดทาน รูปแบบการต่อสู้นั้นก็มีมากมาย เรียกได้ว่าปล่อยมาใส่ชิออนอย่างไม่ยั้ง ทางของด้านชิออน ซึ่งมีความสามารถในการฟื้นฟูความเร็วสูงที่ติดตัวมา นั่นทำให้ชิออนนั้นสามารถต่อกรได้ แต่การจะต่อกรได้นั้นก็ยากลำบาก เรียกได้ว่าตั้งรับซะมากกว่า นั่นยิ่งทำให้ชิออนนั้นตกที่นั่งลำบาก เพราะว่าไม่สามารถโจมตีกลับได้นั่นเอง แต่แล้วเหตุการณ์ก็พลิกผัน ตัดภาพมาทางเบเรต้า เบเรต้าที่ตัดสินใจที่เข้ามาช่วยริมูรุในการต่อสู้ แต่ไม่สามารถเข้าไปได้เนื่องจากม่านพลังของกีคิมสัน กีคิมสันนั้นได้จัดเวทีในการต่อสู้ให้กับเคแมนและริมูรุ ทางด้านของริมูรุที่เสียเปรียบเรื่องจำนวนคนไม่สามารถที่จะต่อกรสู้ได้อย่างเต็มกำลังนัก ทางด้านของเบเรต้าที่เห็นเช่นนั้น เบเรต้ามากับรามิลิสในฐานะผู้คุ้มกัน เบเรต้าจึงตัดสินใจที่จะเคลื่อนไหวเพื่อเข้าไปช่วยริมูรุผู้มีพระคุณที่สร้างตัวเองขึ้นมา ทางด้านของรามิลิสเองก็มีความต้องการเช่นกัน ที่จะส่งเบเรต้าเนี่ยเข้าไปช่วยริมูรุในการต่อสู้ แต่ทางด้านของเจ้ามารกีคิมสันเนี่ยท่าทางจะไม่ยอม และก็สงสัยในความภักดีของเบเรต้า และได้ถามเบเรต้าไปว่าเบเรต้าเนี่ยภักดีต่อใครกันแน่ ถึงแม้ว่าเบเรต้าจะทุ่มเทอย่างสุดกำลังเพื่อจะปกป้องรามิลิส แต่ดูเหมือนว่าความจงรักภักดีนั้นไม่ได้ขึ้นตรงต่อรามิลิสเพียงคนเดียว ทางเบเรต้าก็ตอบกับกีคิมสันอย่างไม่เกรงกลัวว่าตนเองนั้นถูกสร้างมาโดยจอมมารริมูรุและตนเองนั้นก็ภักดีต่อรามิลิสเช่นกัน ดังนั้นตัวเองนั้นต้องการที่จะตอบแทนบุญคุณของจอมมารริมูรุเพียงครั้งเดียวก็ยังดี ทางด้านของกีที่เห็นถึงความกล้าของเบเรต้าและบวกกับการลบเล้าของรามิลิสทำให้กีนั้นบอกให้เบเรต้าเนี่ยต้องเลือกแล้วว่าว่าจะจงรักภักดีต่อใครกันแน่ แล้วเลือกให้ดีๆด้วย ทางเบเรต้านั้นก็ตอบอย่างไม่ลังเลเลยว่าตนเองนั้นจะจงรักภักดีต่อรามิลิสแต่ขอเพียงครั้งเดียวขอให้ตัวเองเนี่ยได้สร้างประโยชน์ให้กับจอมมารริมูรุสักครั้งก็ยังดี นั่นจึงทำให้เบเรต้านั้นสามารถที่จะเข้าไปร่วมสงครามครั้งนี้ด้วยได้ นั่นนะครับทำให้กีคิมสันเนี่ยประทับใจในตัวของเบเรต้าจนยอมให้เบเรต้าเนี่ยเรียกตัวเองว่ากี ในศึกครั้งนี้กีได้รับข้อมูลอีกอย่างหนึ่งจากเบเรต้าด้วยว่านัวจุดเริ่มต้นแห่งสีดำได้ปรากฏตัวขึ้นมาแล้ว และตอนนี้ได้มารับใช้ริมูรุนั่นเอง นั่นยิ่งทำให้กีเนี่ยสนใจในตัวของเบเรต้าและริมูรุเป็นอย่างมาก ถึงแม้ว่าเบเรต้าจะต้องทำการเลือกเจ้านายเพียงแค่คนเดียว แต่เบเลสก็มีความหัวหมอเช่นกัน นั่นก็เพราะว่าเบเรต้าเนี่ยรู้ว่ารามิลิสเนี่ยจะย้ายฐานที่มั่นไปอยู่ในเมืองของริมูรุ นั่นก็หมายความว่าตนเองนั้นสามารถที่จะแสดงความจงรักภักดีต่อริมูรุ ผ่านรามิลิสได้นั่นเอง ดังนั้นปีศาจหัวหมออย่างเบเรต้าจึงไม่แคร์อยู่แล้ว ในเรื่องการแสดงความจงรักภักดีต่อริมุรุ เพราะยังไงตนเองก็อยู่ใกล้ริมุรุอยู่แล้ว เหตุการณ์ในครั้งนี้อาจจะเป็นเพียงครั้งเดียวก็ได้ที่เบเรต้าจะแสดงความจงรักภักดีต่อริมุรุ เพราะว่าริมุรุมีตัวตนที่แข็งแกร่งกว่าคอยรับใช้ริมุรุอยู่ นั่นก็คือนัวนั่นเอง ดังนั้นนี่อาจจะเป็นเวทีเดียวและเวทีสุดท้ายที่เขาอาจจะแสดงความจงรักภักดีต่อริมุรุได้นั่นเอง และเพื่อการนั้นเบเรต้าจึงเข้าไปต่อสู้ตุ๊กตามารเช่นเดียวกับตนเอง แล้วนั่นทำให้เบเรต้าสามารถเอาชนะวิโอลาได้อย่างสบาย และได้ทำการชำแหละเอายูนิตให้กับริมุรุอีกด้วย เพื่อขอให้ริมุรุเนี่ยให้รามิลิสเนี่ยย้ายเข้าไปในเมืองด้วย ทางด้านของริมุรุก็บอกว่าเอาไว้คิดดูก่อนละกันหลังจากจบเรื่องนี้ แล้วนี่ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของเบเรต้าตัวตนที่เรียกว่าหัวหมอและแข็งแกร่งในเวลาเดียวกันแล้วนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับแล้วก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ